ทำนายความฝันเกี่ยวกับสัตว์ป่า ฝันว่าฆ่าสัตว์ป่า ฝันว่าเข้าไปในป่า แล้วก็ไปไล่ฆ่าสัตว์ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆครั้ง แต่ในท้ายที่สุดท่านจะสามารถเอาชนะศัตรูและอุปสรรค อุปสรรคต่างๆได้ ฝันว่าถูกสัตว์ป่าทำร้าย ถูกสัตว์ป่าทำร้ายจนตาย ถูกสัตว์ป่าทำร้ายให้บาดเจ็บ เป็นฝันดีหมายถึงจะอายุยืน จะมีชีวิตที่ยืนยาว ฝันว่าได้ยินเสียงสัตว์ป่าคำราม เสียงสิงโตคำราม เสียงเสือคำราม ท่านกำลังจะได้รับการสนับสนุนทางด้านการงานอย่างนึกไม่ถึง ฝันว่าวิ่งหนีสัตว์ป่า หรือฝันเห็นสัตว์ป่าที่ตายแล้ว ฝันเห็นสัตว์ป่าวิ่งอยู่ในป่า จะตีต่างกัน ฝันเห็นสัตว์ป่ากำลังวิ่งอยู่ในป่า ให้ระวังสุขภาพร่างกายจะเกิดอาการเจ็บป่วยอย่างรุนแรง ฝันเห็นสัตว์ป่าที่ตายแล้ว ซากสัตว์ที่ตายแล้ว กำลังจะได้รับข่าวการเสียชีวิตของคนรู้จัก อาจจะเป็นเพื่อนเก่า การเสียชีวิตของบุคคลที่เคยคบหาสนิทชิดเชื้อเป็นเพื่อนกัน ฝันเห็นสัตว์ป่า ท่านจะได้รับการปกป้องได้รับชื่อเสียงทางด้านการงาน ฝันเห็นสัตว์ป่าเลขนำโชคคือ ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์